ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด งงไหมหมายถึงว่า ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องของในอนาคตงานตัวเองก็ล้นมือมากๆเลยแล้วก็ มีหลายอย่างที่เรายังอยากทำแล้วต้องทำให้ทันด้วยเหมือนแบบ
ไม่ครับ งานครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างตอนนี้ที่วาง
วางแผนไว้
งานครึ่งปีหลังเหรอฮะ
จ้ะ
งานครึ่งปีหลังตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละฮะเน้นโฟกัสที่คอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ ในอนาคตก็อาจจะมี อาจจะเฉยๆนะอาจจะผันตัวเป็นผู้จัด เล่นละครเองทำละครเองซีรีส์อะไรเงี้ย
ในไทยใช่ไหม
ไทยหรือที่จีน
ในไทยครับผมในไทย
ทำไมถึงอยากเป็นผู้จัดทำไม
คือมันมีบทหลายๆ หลายๆบทที่ผมอยากจะเล่นอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่มีบทแนวนี้เข้ามาสักทีผมก็เลย ถ้านั่งรอก็จะ ค่อนข้างกรอบก็เลยคิดว่าสร้างเองดีกว่า
แสดงว่าอาจจะจัดเองแล้วก็เล่นเอง
เล่นเอง
อันนี้จัดเองเล่นเอง
ด้วย
จัดเองเล่นเองจัดเองเล่นเอง
เอออันนี้เป็นแผนที่อาจจะเป็นจริง
อัน
ในปีหน้า
ในปีหน้า
ปีหน้า
ครับรอดู ก็ทุกวันนี้จริงๆก็ถ้าว่างๆจากเรื่องคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์นี่ก็คือไปนั่งเขียนบทเขียนอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
คือจะทำเองทั้งหมด
ไม่เชิงทำเองทั้งหมดฮะก็คือมีทีมแต่ว่าเพียงแค่ว่าผมจะขึ้น structure เอาไว้ก่อนเป็นขึ้นโครงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไว้ก่อนแล้วก็ คือ ก็จะสร้างทีมขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนี้เราก็มีบทในหัวแล้วใช่ไหมคะว่าเรา
มีในหัวครับแต่ว่าอุบไว้ก่อนไว้ก่อน มีหลายๆเรื่อง
บทไหนที่ไม้อยากเล่นมากๆแต่แบบจนต้องเขียนบทแล้วแบบ
เฮ้ยไม่บอก
ไม่ได้
รอดูฮะ
เดี๋ยวรั่วไหลเนาะ
แสดงว่าปีหน้านี่คือจะอยู่ในไทยก่อน
ถามว่าอยู่ในไทยไหมคือจริงๆปีนี้ผมก็บอกว่าผมจะอยู่ในไทยนะแต่ว่าไปไปมาๆคือบินทุกอาทิตย์เลย นี่ยังไม่ได้พักเลย <laughs> บินตลอด
แล้วอย่างงานที่จีนวางไว้ยังไงบ้างไหม
งานที่จีนเหรอฮะก็คือจริงๆก็มีบินไปอยู่เรื่อยๆครับผมมีล่าสุดก็บินไปออกรายการมีบินไปออกแบบพวกร่วมงานอีเวนต์ต่างๆอะไรครับผมแต่ว่าคือตอนนี้คือผมรู้สึกว่าอยากจะลองเป็นผู้จัด
แล้วงาน
ผมอาจจะแค่เริ่มที่ประเทศไทยก่อนแค่นั้นเองแต่ว่าแน่นอนว่า main goal ของผมก็คือว่าในอนาคตมันจะต้องไปให้ถึงระดับ ต่างประเทศด้วยอะไรด้วยไปร่วมงานกับต่างชาติประเทศจีนเอยอะไรเอยพวกนี้ด้วยนะครับ
เห็นล่าสุดเราก็ไปเกาหลีเหมือนกันเนาะมีโปรเจกต์อะไร
อ่าใช่ครับก็ช่วงหลังๆปีนี้จริงๆก็ไปเกาหลีค่อนข้างบ่อยไปแทบทุกเดือนเลยแล้วก็มีแบบว่า ไปคุยงานบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมในฝั่งของเกาหลีอย่างเงี้ยก็ พอพูดเกาหลีได้นิดเดียวนะนิดเดียวเท่านั้น
อย่างทำไมเป็นผู้จัดอะไม้วางมองไว้ไหมครับว่าแบบอยากได้ใครมาร่วมงานเป็นนางเอกหรืออะไรเงี้ยอยากได้ใครมาร่วมงานเป็นพิเศษไหม
ยังไม่ได้มองไว้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่าต่อให้มองไว้ก็ขออุบไว้ก่อนอยู่ดี รอเปิดตัวทีเดียวดีกว่ารอแบบดูทีเดียวดีกว่า
ยังงานแสดงจีนยังพักไว้ก่อนหรือว่าไง
ไม่ได้พักนะคือจริงๆถ้ามีบทที่มันโอเคแล้วแบบบทดีๆเข้ามาหรืออะไรเงี้ยผมก็รับไว้ครับผมแต่ว่าคือตอนนี้ อยากจะโฟกัสที่คอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์แล้วก็อยากจะเขียนบทอันเนี้ยให้มันจบก่อน
แสดงว่าเราโฟกัสที่สองอย่างอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้สองอย่างแล้วก็อาจจะมีธุรกิจในอนาคตนู่นนี่หลายๆอย่างครับผม
ถามถึงเรื่องก้อยเลยละกัน
อ๋อครับผม
เออ
ได้เห็นข่าวไหมคะ
ไงบ้าง
เห็นข่าวแล้ว
เป็นยังไงบ้างคนแบบจับคู่เรา
เฮ้ยเรามันก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เออ
เราเล่นเราเล่น ยืมก้าวมายืมก้าวมา
ก็เออ
คือจริงๆก็ได้มีโอกาสคุยกับก้อยเรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะฮะคือจริงๆเราเจอครั้งแรกก็คือ ตอนที่ผมไปถ่ายรายการก้อยนัตตี้ดรีมเนาะ แล้วทีนี้มันก็มีกระแสเกิดขึ้นมาซึ่ง เอาจริงๆซีซั่นแรกอะepisode แรกผมไม่รู้ตัวเลยผมแค่ไปแล้วก็แบบเป็นตัวเองนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วพอได้รู้จักกันอะไรเงี้ยก็คือมีการคุยกันแต่ไม่ได้แบบจริงๆไม่ได้คุยกันเยอะเลยก็แค่คุยเฉพาะตอนที่แบบพอจบงานแล้วก็ขอบคุณนะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยบางทีเขาก็แบบ พอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีไอ้ที่ไปถ่ายรอบสอง
อ่า
ก็ได้มีการทักกันว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปถ่ายรอบสองนะไปกับก๊อฟใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ท้ากันว่า เสื้อคู่ปะล่ะ
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ใครเป็นคนคิดก่อนว่าเสื้อคู่ปะล่ะ
อ๋อมันมีที่มาที่ไป
ผมท้าเองครับผมท้าเองผมท้าเอง
อ๋อ
ว่าแบบเสื้อคู่กันว่าล่ะอะไรเงี้ย
มันอะไรที่ทำให้
เออ
ซึ่งจริงๆผมเพิ่งกลับมาไทยผมก็ไม่รู้ว่าแบบ มันกระแสคือยังไงอะไรคือแบบคงก็คิดว่าไม่มีใครสนใจหรอกมันก็เป็นแค่แบบเราเพื่อนๆพี่น้องกันเล่นขำๆอะไรเงี้ยเนาะ แล้ววันนั้นก็แบบเออปกติเรามีแต่เสื้อสีดำไงเราก็ออกไปซื้อเสื้อแล้วอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันอะไรเงี้ยแบบเดินหยิบมั่วๆมาเลยอะไรเงี้ย แล้วมันก็ใส่เสื้อคู่มาแล้วก็แบบว่าก็ขำๆกันปรากฏว่าพวกนี้ก็บิ้วแซวกันแบบเป็นจริงเป็นจังผมก็แบบ
และ
แต่จีบไหม
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
มีโอกาสไหมไหมส่วนตัวไหมเองอะ
ถามว่ามีโอกาสไหมคือจริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด งงไหมหมายถึงว่า
เออ
ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องของในอนาคตแต่ว่าคือ ก็ไม่ได้ปิดอะไรแต่คือจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ มีใครหรือดูแลใครเพราะว่างานตัวเองก็ล้นมือมากๆเลยแล้วก็ มีหลายอย่างที่เรายังอยากทำแล้วต้องทำให้ทันด้วยเหมือนแบบ ตอนนี้เหมือนมีการบ้านที่ต้องทำเนาะเราก็ยังไปโฟกัสอย่างอื่นไม่ได้อะไรเงี้ย
จริงๆแฟนๆลุ้นอ่ะ คิดว่าลุ้นขึ้นไหม
ถามว่าลุ้นขึ้นไหมเหรอครับ คือเวลาแฟนๆเขาลุ้นมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยเออผมว่าแต่ว่า
อ่า
คือ
มันไม่มีเวลาเหรอ
คงยังไม่ใช่คงยังไม่ใช่
เออ
ใช่คงยังไม่ใช่ตอนนี้ใช่
แล้วเขาเป็นสเปคเราไหมคะ
ถ้าถามว่าก้อยเออน่ารัก
ก้อยน่ารักนะก้อยเป็นคนน่ารักมากเลยแล้วก็คือแบบเวลาเขาทำงานของเขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากเลยใช่
แต่เขาก็ชมไมค์เหมือนกันว่าแบบเออพี่ไมค์ก็น่ารักก็แบบ
จริง
เราจะให้เขาด่าผม <laughs> เวลาออกเสียงคงไม่ด่าผมหรอกแม่
ทำไมจริงๆแล้วเรามีจีบใครบ้างไหม
ไม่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 
ว่างเลย
ใช่ว่างฮะ
โสด
อย่างเวลาทำงานหนักๆเราแบบไม่มีเวลาแบบคิดแบบโอ้โฮเหนื่อย
ถูกต้อง
เหงา
จังเลยแล้วเหงาอะไรเงี้ย ฟีลนั้นมันมีไหม
คือมันตรงกันข้ามนะ
เออ
จริงๆที่ผมพยายามทำงานหนักเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกเหงาไง
อ๋อ
อ๋อ
ผมก็เลยหานู่นนั่นนี่ทำหาธุรกิจทำหา อะไรทำเยอะแยะหมดเลยอะไรเงี้ยเพื่อให้ความเหงาเนี่ยมันไปต่อท้ายแถวแถวคิวท้ายๆเลยอะไรเงี้ย
โสดมานาน โสดมานานขนาดไหน
จำไม่ได้เลย
ให้ความเหงาไปต่อท้ายแถว
จำไม่ได้เลยจริงๆนึกไม่ออก หลักปีอะหลักหลายปีเลยอะ
ไม่มีคุยไม่มีกดไลค์ถูกใจแบบว่าใครอะไรเงี้ยแล้ว
กดไลค์ถูกใจมันก็เป็นปกติว่า Instagram Social Media ใครไม่กดไลค์ถูกใจใครไม่คอมเมนต์อะไรบ้างก็มีผมก็ไปกดคอมเมนต์กดไลค์ก้อย นัตตี้ดรีมผมก็กดไลค์
ยังไม่โดน
แต่ยังไม่มีใครแบบว่าเป็นคนพิเศษที่แบบอยากจะศึกษา
มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครเป็นคนพิเศษไม่ใช่ว่าไม่โดนแต่เพียงแค่ว่าเรา ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้แบบจริงจริงจังๆเท่าไหร่
เอาให้เคลียร์เรื่องงานก่อน
เคลียร์เรื่องงานก่อน วันหนึ่งที่รู้สึกว่า
ถึงวัน
สภาพจิตใจเราหรือว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลใครสักคนได้เดี๋ยวค่อยลอ
อีกยาวเนาะ
งเปิดดูก็ได้
ดูอีกยาวเนาะ
เพราะว่างานแน่นมาก
คงอีกสักพักหนึ่ง
ค่ะอ่ะไม้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่โพสต์คู่กับมาริโอแบบคนหล่อตัวเอ็ม
อ่ะ
คนก็แบบแซวยังไง
อันนี้ก็เป็นกระแสได้ด้วยเหรอ
หล่อกับหล่อเจอกันไง
<laughs> คือ เหมือนผมกับโอ้นี่ไม่เคยร่วมงานกันเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นงานจริงจังครั้งแรกที่แบบบินไปต่างประเทศด้วยก็เลยได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีแล้วตอนนั้นคือแบบ เอาจริงๆคิดแคปชั่นไม่ออก แค่คิดแคปชั่นไม่ออกเลยแล้วคือเร่งโพสต์ แล้วตอนนั้นเราต้องไปทำงานต่อแล้วก็แบบ เขาก็เร่งมากดดันเรามาแบบไปได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบ กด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 เราก็พิมพ์ลงไปเลย
หลายคนก็แซวว่ามันก็จริงๆนั่นแหละคือตัว M ก็หล่อกันทุกคน
ก็จริงนั้นหลักฐาน
เออ
คนที่มากดว่าตัว M หน้าตาดีทุกคนเนี่ยก็คือผมเห็นในคอมเมนต์ก็คือตัว M เริ่มต้นเหมือนกัน